ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมได้ข่าวมาว่า map Roblox ที่มีชื่อว่า Fruit Battleground เนี่ยทำการอัปเดตมานะ คือมันมีผลปีศาจใหม่เข้ามานั่นเอง ผลปีศาจที่เพิ่มเข้ามาใหม่คือผลโอเปโอเป V2 นะ คือผลนี้ผมโคตรชอบในเรื่องนะ คือผมชอบผล Law อยู่แล้วไง ผล Law ให้แบบว่ากางรูมเท่ๆแล้วก็ใช้พลังอ่ะ ผมมองว่าเท่มากนะ V2 คือผลที่ปลุกตื่นพลังเรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมมีผลนิกะโมจิ V2 และผลหนวดดำที่มีพลังหนวดขาวนะ พองานช่องที่ว่างอีกช่องนึงเนี่ยคือผลเปลวไฟ ผมจะการมาเปลี่ยนเป็นแบบว่าผลรูม V2 นะ โอเคมา ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ก็ขอหวังไว้สูงก่อน ตอนนี้คือผมมีเพชรทั้งหมด 965 นะ งั้นทำการใส่โค้ดดีกว่ามา โค้ดที่ผมได้มาเมื่อกี้คือ นี่คือโค้ดแรกฮะ โอเค เรียบร้อยได้มาเท่าไหร่เนี่ยวู้2,000เลยเหรอ น่าจะได้ประมาณ 1,500 นะ ผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่ผมจะการขึ้นโค้ดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ส่วนโค้ดที่2คือ Oh my god อัปเดตนะ ปึ๊บ ไม่รู้อ่ะเพราะทุกคนผมไม่ได้นับนะทุกคน ผมก็ใส่ไปงั้นแหละ นี่โค้ดที่3นะ โอเค ปึ๊บโหยจาก 965 เป็น 3,700 นะ เยอะมากโค้ดนี้แหละ โค้ดที่4คือโค้ดนี้ นี่แหละ 4,000 โอเค 4,000 แล้วก็โค้ดที่5หมดอายุแล้วเรียบร้อย โอเค 6ล่ะ เรียบร้อยหมดอายุเรียบร้อย 7คือหมดอายุแล้วมั้ง โอเคเรียบร้อยฮะทุกคน โอเคมาทำการไปสุ่มหาเลยด้วยกัน ผลโอเปโอเป V2 เตรียมตัวเจอได้เลย ผมบอกเลยไม่พลาดแน่นอนนะ ถ้าจะให้การตีผลปีศาจเทพจริงๆอ่ะ คือต้องใช้ประมาณ 16,000 เพชรนะ แต่ผมมี 4,000 อ่ะ ตอนนี้คือน่าจะได้อยู่แหละมั้ง โอเค เป้าหมายคือผลตำนานโอเค มาหมุนไปเลยหนึ่งที รอบแรกได้อะไรเอ่ย ผลหิมะมาฮะทุกคน ถือว่าเปิดดีอยู่นะ ได้ผล epic ตั้งแต่เริ่มแรกไงไปรอบที่2ผมน่าจะสุ่มได้ประมาณ200 ครั้งนะ ผลอุปสรรคโอเค ผลมากี้ ผลควัน โอ้โห Smoker ผลมากี้เรียบร้อยอีกแล้ว ผลมากี้นี่ผมมีเยอะนะ ปื๊บ ผลทราย ฉันไม่ชอบทรายเนี่ยเพราะมันหยาบไงล่ะ ปึ๊บ ปั๊บ โป้ง อุปสรรค จืบ โป๊ะ ปัง ทราย มันหยาบไปละ ผลควัน ผลแก๊ส โอ้โห ควันแล้วก็แก๊สต่อ PM 2.5 ถามหายแน่นอนเลย ปื๊บหนึ่งที ผลระเบิด ผลนี้เท่ดีนะ ผลทรายอยู่แล้ว ผลแก๊ส โอ้โห แก๊สน้ำตา ผลทรายละ เราไปสี่แล้วมั้งเนี่ย ผมบาเรียมาต่อเนื่อง ผมยังไม่ค่อยหย่องเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรามีเพชรอยู่ตั้ง 3,000 เนี่ย ผมคิดว่าอาจจะได้แล้วก็อาจจะไม่ได้นะ ผลมากี้ใหม่ละ มันจะมีของมากี้ V2 ไหมเนี่ย ถ้ามีนี่คือเฮนะ ผมบอกเลย มากี้ V2 ปื้อผลน้ำแข็งมา ก็เท่ดีนะ ผลน้ำแข็งเนี่ย เฮ้ย โห ผลได้ผล Impact ของกราฟมา เอาจริงเหรอ ผมได้ผล Impact ของกราฟมาทุกคน เทพนิยายด้วยวิเอาจริงนี่ ผมได้มาแล้วเหรอ ผมจะมาสุ่มหาผลของ Law V2 ผมได้ผล Impact V2 ว่ะ เฮ้ย ผมนี่มันหลุดเลทจริงเลยนะเนี่ย ก็คือการตีไม่หายเลยนะทุกคน คือผมจะเอาผลใหม่คือต้องไปเปลี่ยนสล็อตสินะ อีกช่องหนึ่งต้องซื้อสินะ game pass เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห749โอ้ตายละ ผมน่าจะไม่ได้แล้วว่ะทุกคน ผมต้องไป ID ใหม่นะ ผมว่า โอเคผล Law V2 ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้ากันนะผมได้ผลเทพมาแล้วว่ะ คือมันไม่มีช่องเพิ่มยังไงทุกคน คือช่องมันเต็มมานะ เนี่ยเทพนิยายหมดเลยอ่ะ ผมไม่รู้เลยเอาไหนออกนะ คือผมไม่อยากออกไง เอาออกคือแบบว่ามันหายากนะทุกคนผมพวกเนี้ย ก็คือเผลอๆเราได้ซ้ำมาคือแบบจบไปนะ ขอลองหน่อยสิ ลองของหน่อยเพิ่งได้มาใหม่ขอลองหน่อยแล้วกัน มา โอ้โห มีทั้งหมด6 skill เลยเหรอเนี่ย มีเยอะใช้ได้แล้ว6 skill พวกนี้นะ มาท่าแรกคือหมัดดวงดาว แต่วันนั้นผมขอปรับกราฟิกก่อน กราฟิกผมมันต่ำเกินไป ทำอย่างนี้ในการโอเค เอาโดนเปิดก่อน โอ้โห จะตายแล้ว หมัดดวงดาว นี่ไงหมัดดวงดาวหมัดดวงดาว ไม่เห็นอะไรเลยว่ะ โหเป็นระเบิดด้วยนะเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน มันเล่นผมไม่นอนเลยผมว่านะ นายเอาไหมล่ะ หรือมันเอาอ่ะทุกคนมันเอาอ่ะ โอ้โหตาย เมื่อ100มาเจอเวล2ก็ตายสิครับ อย่างเงี้ย โอเคมา เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมโดนรังแกไปหน่อย ตรงนี้ผมว่าน่าจะปลอดภัยนะ หมัดดวงดาวระยะไกล โอ้เท่มากนะคนเท่มากนะ โอเค ผมคือ <coughs> ผมชื่นใจละ ผมบอกเลยชื่นใจมากนะ ถือว่า very good มากผลกราฟ ผมยังได้มานานแล้วล่ะ เพราะงั้นก็ผลรอไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ ผมขอการไปป้าผลกราฟก่อน
Okay.
ผมมองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังชัวร์นะคลิปเนี้ยนายมาสู้กันเปล่ามันผลกราฟเชียวนะ ผลกราฟหมัดดาวโต ตายซะ โอ้เป็นไงล่ะเท่ใช่ไหมล่ะ โอ้โคตรแรง ทำต่อเนื่องแต่ไม่ตายว่ะ ผมไม่ตายว่ะทุกคน เปิดเกาะก่อน เปิดเกาะก่อน แล้วไงต่อ เปิดเกาะนะ เปิดเกาะนะ ตาย เกาะแตะว่ะ เดี๋ยวว่าสักวันผมมีแบบเวล130เนี่ย เดี๋ยวเข้ามาเจอกันแล้วกัน ผมบอกเลยไม่พลาดแน่นอนงั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน ได้ของเทพมาละ ผมได้ไปฟาร์มเพิ่มละ มีไฟแล้วว่ะเกมเนี้ย จู่ๆก็มีไฟติดขึ้นมานะ